รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่รายการ Let's Go English นะคะ ดิฉันนะคะ อาจารย์สุพัฒนินดวงจินดานะคะ หรือเรียกสั้นๆว่าคุณครูนุชก็ได้นะคะ ปัจจุบันเป็นอาจารย์สอนภาษาอังกฤษ อยู่ที่สถาบันภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ สำหรับรายการ Let's Go English ของเรานะคะ เป็นรายการที่สอนภาษาอังกฤษนะคะ ในรูปแบบเน้นไปที่ English in Daily Life หรือภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันนะคะ เราจะมีรูปประโยคนะคะ ที่ให้ทุกๆคนไปนำไปพูดภาษาอังกฤษในสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนในหัวข้อของการ greeting นะคะ หรือการทักทายนั่นเองว่าทักทายยังไงให้ประสบความสำเร็จนะคะ ในการใช้ภาษาอังกฤษค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็จะมีน้องนักศึกษาคนหนึ่งมาเป็นนักเรียนให้กับครูค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขมิ้นนะคะ
ค่ะขมิ้นวันนี้นะคะ ครูก็จะมาสอนเรื่องที่จำเป็นมากๆเลยในการสื่อสารภาษาอังกฤษนะคะ ก็เป็นด่านแรกของการสื่อสารเลยขมิ้นเดาได้ไหมมันคือเรื่องอะไร
การทักทายหรือเปล่าคะ
ถูกต้องค่ะการทักทายหรือว่า greeting in English นะคะ เรามาเริ่มแบบที่เป็นทางการก่อนนะคะ แบบที่เป็นทางการนะคะก็คือ how do you do ไหนลองพูดสิคะ
How do you do?
How do you do นะคะ จะใช้ในสถานการณ์ที่เป็นทางการค่ะ เวลาเราเจอกับแบบสมมุติเป็นเรื่องงานหรือธุรกิจนะคะ หรือเจอคนที่เป็นผู้ใหญ่เราก็อาจจะทักว่า how do you do แล้วเขาก็จะยื่นมือกลับมา shake hand กับเราบอกว่า
How do you do?
Exactly ใช่เลยค่ะ เขาก็จะต้องทักกลับมาว่า how do you do เหมือนกันนะคะ ไม่ต้องตอบนะคะ ถ้า how do you do มา แล้วเราก็ตอบว่า how do you do ได้เลยนะคะ อันนี้เป็นคำแรกนะคะ แบบจริงจังนะคะทีนี้ต่อไปการทักทายที่ครูคิดว่าทุกๆคนเนี่ยก็น่าจะคุ้นเคยกัน ก็คือการทักทายตามเวลานั่นเองอย่างตอนเช้าเราก็มักจะทักทายกันว่า
Good morning.
Yeah, good morning ใช่ไหมคะ แล้วถ้าเป็นกลางวัน กลางวันเราก็จะทักทายว่า
Good evening.
Good evening ไม่ใช่
<laughs> Good Noon ค่ะ
อุ้ย
เป็นมุกค่ะ
โอเคค่ะ Good afternoon นะคะสำหรับช่วงบ่ายใช่ไหมคะ หลังเที่ยงเป็นต้นไป แล้วก็ตอนเย็นเมื่อกี้ Good
Good evening ค่ะ
evening โอเคค่ะ อันนี้เป็นการทักทายแบบเบสิกที่เราทุกคนคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะคะ ใช่ไหม
ค่ะ
ทีนี้เราก็จะมาดูมันมากขึ้น การทักทายมีอะไรมากกว่านั้นอีกเยอะมากเลย เหมือนกับภาษาไทยก็เหมือนกันใช่ไหมคะ เราทักทายว่าเป็นยังไงบ้าง หายไปไหนมา ในภาษาอังกฤษก็มีคำให้เลือกอีกมากมายเหมือนกันค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องใช้คำเดิมกันตลอดนะคะอ่ะคำแรกนะคะ How are you doing ไหนลองพูดสิ
How are you doing?
ใช่ อันนี้ก็เป็นยังไงบ้างใช่ไหมคะ How are you doing อ่ะ แล้วก็มาดูแบบถัดไปนะคะ แบบนี้ครูว่าคามินอาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อน นั่นก็คือ How are things going? How are things going ก็จะเหมือนกับว่าสิ่งรอบๆตัวเป็นยังไงบ้าง หรือง่ายๆก็คือเป็นยังไงบ้างเหมือนกันนะคะ ใช้ได้เหมือนกับคำเมื่อกี้เลยค่ะ เหมือนกับคำที่ทุกคนคุ้นเคยก็คือ how are you นะคะ ก็เหมือนกันความหมายเดียวกันเป็นอย่างไรบ้าง ทีนี้นะคะ เราก็จะมาดูคำถัดไปกันนะคะ ก็คือคำว่าเป็นยังไงบ้าง หายไปไหนมา อะไรอย่างนี้นะคะ เป็นยังไงบ้าง ถ้าเกิดสมมุติแบบจะเหมือนกับหายไปไหนมา ก็จะเป็น how have you been อ่ะแล้วถ้าทักทายแบบเป็นกันเองแบบว่าไงเพื่อนแบบวัยรุ่นวัยรุ่นนะคะ ก็จะเป็นคำว่า what's up ไหนลองพูดสิ
What's up?
เหมือนเคยได้ยินมาที่เขาบอก what's up man อะไรอย่างเงี้ย เป็นยังไงบ้างนะคะแต่อันนี้ห้ามใช้กับผู้ใหญ่นะคะ
<laughs> เคยค่ะ
ผู้ใหญ่เดินมาแล้วบอก what's up ไม่ได้นะคะ มันจะน่ากลัวมาก โอเคไหมคะ แล้วทีนี้ต่อไปเราฝึกทักไปแล้วไหนเมื่อกี้ที่ทักคามินชอบคำไหนที่สุดคะ ชอบรูปประโยคไหนที่สุดที่จะจำเอาไปใช้คะ
How are things doing?
How are things going ใช่ไหมหรือว่าถ้าเกิดจำไม่ได้จริงๆ
Going.
อาจจะใช้คำว่า how are things เฉยๆ ก็ได้ โอเคนะคะ ทีนี้เราพูดทักทายคนอื่นเป็นแล้วนะคะ เราจะมาดูกันถึงการตอบรับบ้างนะคะ เวลาคนทักเรามาเราจะตอบอย่างไร เมื่อกี้เรารู้ไปหนึ่งคำแล้วก็คือ how do you do เราก็ตอบกลับมาว่าอะไรคะ
How do you do?
Yes นะคะก็สำหรับในการที่เป็นทางการ ทีนี้ถ้าเกิดเราโดนถามว่า how are things? How have you been? เราจะบอกว่าอะไรบ้าง ในปกติเวลาคนถามเราว่า how are you เราก็มักจะตอบว่าประโยคคลาสสิกของเราก็คือ I'm fine, thank you, and you ซึ่งก็ไม่ผิดนะคะ
I'm fine.
แต่ว่าเราก็มีรูปประโยคอื่นๆนะคะ ที่สามารถเอามาใช้ตอบได้เหมือนกันค่ะ โดยที่รูปประโยคแรกนะคะก็คือ Pretty good, thank you. Pretty good, thank you ไหนลอง how are you?
Pretty good, thank you.
นะคะ ก็เหมือนกับ I'm fine นั่นเอง แต่เราก็มาฝึกตอบกับเป็นอย่างอื่นได้นะคะ Pretty good หรือจะพูดแค่ว่า
Good.
pretty good เฉยๆก็ได้นะคะ
Pretty good.
โอเค แล้วก็นอกจากนั้นเราก็ยังตอบได้อีกเช่น I'm good
I'm good.
I'm very well
I'm very well.
I'm wonderful วันนี้ happy มาก I'm wonderful
I'm wonderful.
I'm okay
I'm okay.
ค่ะ ได้หมดเลยนะคะ เวลาที่เราอยู่ในอารมณ์ที่ดีนะคะ รื่นเริงแจ่มใสนะคะ <laughs> โอเคค่ะ นะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราแบบวันนี้เรารู้สึกไม่ค่อยดีเลย ก็โอเค ก็งั้นๆน่ะ เราอาจจะพูดว่า I'm so so
I'm so so.
ถ้าเกิดวันนี้เรารู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เราอาจจะบอกว่า I'm so so ก็ได้แบบก็โอเคก็ได้อยู่นะนะคะ หรือ not too bad
Not too bad.
ก็คือก็โอเคอยู่ ก็พอได้อยู่นะ ก็ไม่ดีไม่แย่นะคะ not too bad นะคะ แต่ถ้ารู้สึกวันนี้ก็เริ่มชักจะรู้สึกเซ็งๆนิดนึง not too good
Not too good.
เมื่อกี้ not too bad not too good ใช่ไหมคะ พูดได้หมดเลยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเข้ามาสู่เรื่องถัดไปแล้ว ก็คือการแนะนำตัวเองนั่นเอง เพราะว่าอย่างที่บอกเนาะการทักทาย การแนะนำตัวเองเป็นการ create first impression สร้างความประทับใจแรกใช่ไหมคะ ให้กับคนที่เราติดต่อด้วยใช่ไหมไหนสมมุติเราไม่รู้จักกันมาก่อน ไม่รู้จักกันมาก่อนเลยนะคะ เราจะแนะนำตัวว่ายังไงคะคามินจะพูดว่าอย่างไรคะ
My name is ขมิ้นค่ะ <laughs>
My name is Kamin ฉันชื่อ Kamin ก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าทีนี้นะคะเราก็อาจจะพูดง่ายๆก็ได้ I'm Kamin I am Kamin แต่เราอาจจะย่อว่า I'm Kamin โอเค I'm อาจารย์นุชโอเคไหมคะนะคะ หรือว่า hello I am ก็ได้ hello am hello I am ก็ได้นะคะ หรือว่า you can call me เช่นครูอาจจะบอกว่า hello I'm อาจารย์สุพัฒนีน you can call me อาจารย์นุชโอเคไหมคะ แบบนี้นะคะ ก็เรียกสั้นๆย่อๆว่าอันนี้ก็ได้นะคะ ต่อไปเวลาที่เราพูดจบเราก็ควรจะยังไงคะ ยินดีที่ได้รู้จักกันใช่ไหมคะ ก็อาจจะใช้คำว่าอะไรคะ nice to
Meet you. Nice to meet you.
nice to meet you nice to meet you นะคะ M E E T meet พบปะนะคะ บางทีครูเจอเด็กๆตื่นเต้นมากนะคะ เขียน meet M E E T เป็น M E A T เป็นเนื้อ <laughs> nice to meet you แบบนั้นไม่ได้นะคะ ต้องระวังในการเขียนนิดนึงนะคะ nice to meet you M E E T นะคะ nice to meet you แล้วก็มันจะต้องตอบว่าอะไรคะ
Nice to meet you too.
ใช่ ก็คือ too เข้ามาเติมว่าเหมือนกันค่ะนะคะ
Too.
อันนี้ก็เป็นการแสดงมารยาทที่ดีต่อกันนะคะทำให้เกิดความรู้สึกดีๆในครั้งแรก ทีนี้เราก็จะมาดูประโยคถัดไป เราอาจจะไม่ต้องใช้ nice to meet you อย่างเดียวก็ได้นะคะ เราอาจจะสามารถใช้คำว่า I'm glad to meet you ก็ได้
I'm glad to meet you.
เป็นไงชอบไหม เปลี่ยน feel บ้าง เปลี่ยนอารมณ์บ้าง ไม่ต้อง nice to meet you อย่างเดียว เป็น glad to meet you ก็ได้นะคะ
To meet you.
นะคะ คนตอบก็อาจจะบอกว่า I'm glad to meet you too
To meet you.
หรือโอ้ glad ก็เบื่อแล้วค่ะครู ก็เปลี่ยนเป็นคำว่า I'm pleased to meet you ก็ได้ค่ะ อันนี้ก็คือ pleased I am pleased แต่นี้ก็จะหมายถึงแบบรู้สึกพึงพอใจนะคะ รู้สึกดี I'm pleased to meet you ก็ได้เหมือนกันค่ะ
I'm pleased to meet you.
Exactly โอเค นะคะ ทีนี้อันนี้เราแนะนำตัวเองแล้วใช่ไหมคะ แล้วถ้าเราต้องไปแนะนำคนอื่น สมมุติว่าวันนี้ขมิ้นมีเพื่อนมาด้วย ขมิ้นจะบอกครูว่ายังไงคะ
She is.
She is เพื่อนผู้หญิงมานะ She is
She is แล้วก็บอกชื่อ
ไหนเพื่อนชื่ออะไรคะ She is
อ่า <laughs> ชื่อบีมแล้วกันค่ะ
<laughs>
She is บีม
She is Beam <laughs> She is Beam ได้ค่ะนี่คือ she is Beam ถูกต้องนะคะ หรือว่าอาจจะบอกได้ว่า this is my friend Beam หรือจะดูตามตัวอย่างก็ได้ this is my friend Mary หรือว่า this is my teacher ต้องบอกด้วยว่าเขาเป็นอะไรกับเรานะคะ คนฟังก็จะได้เคลียร์เลยว่าคนนี้เนี่ยคือใคร เขาเป็นใครนะคะ this is my teacher Miss Ann หรือว่า this is หรือว่าจะเอาชื่อคนขึ้นก่อนก็ได้ this is Minnie my classmate classmate คืออะไรคะ
เพื่อนร่วมห้อง
เพื่อนร่วมห้องถูกต้องนะคะ บางทีเราอาจจะบอกก็ได้ว่าบอกให้ละเอียด อย่างเราบอกว่าเป็น friend ใช่ไหมคะ friend เพื่อน หรือว่าอาจจะบอกว่าเนี่ยเพื่อนที่เรียนด้วยกันก็ she is my
Classmate
classmate มีคำไหนที่อยากรู้อีกไหม
อื
เช่นคำว่าเพื่อนร่วมงานใช่ไหมคะ
ม
เพื่อนร่วมงานจะใช้คำว่าอะไรนะคะ เพื่อนร่วมงานก็จะออกจะเราก็อาจจะใช้คำว่าเดี๋ยวครูขอใช้สีส้มนะ จะได้เห็นกันชัดๆนะคะ เพื่อนร่วมงานนะคะ จะใช้คำว่า colleagues C O L L E A G U E นะคะ ทีนี้เวลาที่เราทักทายเราเพิ่งเจอกันครั้งแรกเนี่ยเราก็จะต้องทำความรู้จักกันคุยกันใช่ไหมคะ โดยเรื่องราวต่างๆที่เอามาคุยกับคนที่เจอกันครั้งแรก ก็ควรที่จะเป็นเรื่องทั่วๆไปใช่ไหมคะ เพื่อรักษามารยาทที่ดีต่อกันนะคะ เรื่องทั่วๆไปที่นำมาใช้คุยกันในแต่ละวันนะคะ เราอาจจะใช้คำว่า small talk small talk
Small talk.
อาจจะเป็นเรื่องที่ง่ายที่สุดก็คือ เรื่องของวันนี้เป็นยังไงใช่ไหมคะ สภาพอากาศนะคะ เช่นประโยคตัวอย่าง It's a nice day, isn't it? คืออะไรคะ It's a nice day, isn't it?
คือวันนี้แบบอากาศดีนะคะ วันนี้ดีนะคะว่าไหมใช่ไหมคะ ก็เป็นการพูดคุยกัน หรือว่า the weather is very hot today อันนี้ก็จะเข้ากับประเทศของเรามากนะคะ The weather is very hot today ไหนลองพูดค่ะ
The weather is very hot today.
Exactly โอเค แล้วทีนี้เราก็จะมาดูเรื่องการกล่าวลาบ้างนะคะสมมุติว่าเราคุยกัน small talk เสร็จแล้ว คุยเรื่องต่างๆ เสร็จแล้ววันนี้เราจะ bye bye กันแล้วใช่ไหมคะเวลาที่จะ bye bye เพื่อนคามินจะพูดว่าอะไรคะ
Bye bye.
<laughs> bye bye แล้วถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เราก็อาจจะใช้คำว่าอะไรได้บ้าง see you later
See you later.
คืออะไรคะ see you later
ไว้เจอกัน
ไว้เจอกันนะ หรือไม่ก็ bye อย่างที่หนูทำเลยนะคะ
Bye.
หรือว่า goodbye
Goodbye.
นะคะ นอกจากนี้นะคะ สิ่งที่ครูอยากจะให้ทุกคนจำไปใช้นะคะ ก็คือว่าก่อนที่เราจะลานะคะ เราควรที่จะมีประโยคปิดท้ายว่า วันนี้จากการที่เราเจอกันเนี่ย เรารู้สึกว่าเรามีช่วงเวลาดีๆต่อกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ การที่เราทำงานร่วมกันนะคะ หรือว่าเรามีกิจกรรมต่างๆ ร่วมกันมาทั้งวันนะคะ เช่น It's been nice talking to you ลองพูดสิ
It's been nice talking to you.
ใช่ It's been nice talking to you โดยที่ this apostrophe s อันนี้เป็นคำว่าอะไรคะ รู้ไหม apostrophe s อันนี้ย่อมาจากคำว่าอะไรคะ
It is.
No, it's not it is.
<laughs> It has.
Okay, yeah, exactly.
<laughs>
It ใช่ไหมคะ แล้วก็เจ้า apostrophe s ตรงนี้นะคะ ก็คือ has นะคะ เพราะว่ามันจะต้องตามด้วย been นะคะ ซึ่งก็เป็น verb ช่องที่ 3 นะคะ It's been nice talking to you แปลว่าตั้งแต่ต้นวันนี้จนถึงตอนนี้โอ้รู้สึกดีมากเลยที่ได้คุยกัน ก็เป็นความรู้สึกครูตอนนี้ที่ได้อยู่กับหนูนะ It's been nice talking to you นะคะ
Thank you. <laughs>
วันนี้ดีมากนะคะที่เราได้คุยกัน อันนี้สำคัญนะคะ อันนี้เป็นเรื่อง culture ที่ครูเคยทำงานกับAmerican College นะคะ เขาเคยบอกครูว่าเขาเป็นสิ่งที่เขาคาดหวังว่าจะได้นะคะ จากคู่สนทนาของเขานะคะ แล้วก็นอกจากนี้ก็จะเป็น I really enjoy our conversation คืออะไรคะ I really enjoy our conversation.
มีความสุขที่ได้คุยด้วย Enjoy.
วันนี้แบบโอ้ยคุยกันแบบ enjoy มาก รู้สึกสนุกมาก รู้สึกดีมาก I really enjoy our conversation.
I really enjoy
Our
our
conversation
conversation.
รู้สึก ฉันรู้สึก enjoy really คือเน้นใช่ไหม เน้นว่าแบบรู้สึก enjoy มากๆใช่ไหมคะ
มากมาก
our conversation การคุยกันของเรานะคะทีนี้ถึงเวลาเช็คแล้วว่าเข้าใจแค่ไหนนะคะ มาทำแบบฝึกหัดด้วยกันเลยดีกว่านะคะ
ได้
โอเค we gonna match the greeting with the provided answers ข้อแรก
ค่ะ
hello เราจะตอบอะไร hello Hi ถูกต้อง
Hi.
Hello Hi ใช่ไหมคะว่าไงว่าไง
Hi.
อย่างนี้ใช่ไหมคะ ถูกต้อง โอ้โห ได้แล้วหนึ่งข้อนะคะ
<laughs>
อ่ะ E โอเค next one E ไปแล้วนะ ข้อสุดคลาสสิกของเรา How are you? How are you จะตอบว่าอะไรดีคะ How are you?
I am great, thanks.
ใช่แปลว่าวันนี้รู้สึกดีหรือไม่ดี I am
ดีค่ะ
รู้สึกดีมาก I'm great, thanks แล้วก็ขอบคุณนะคะ ดีมากเลยค่ะ
ดีด็อกค่ะ
ครูไม่อยากได้ D dog อะทำยังไงเราจะดู
เอ่อ
professional มากขึ้น ดูเป็นมืออาชีพมากขึ้น แล้วก็อาจจะใช้ตามด้วยชื่อประเทศค่ะ D อะไรดี D อะไรดี คิดออกไหม D Denmark อย่างนี้ทุกคนก็จะชัดเลยว่าเป็น D หรือ B ใช่ไหมคะ D Denmark
เดน
คือจริงๆ D dog เนี่ยก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นในบริบทของการทำงานนะคะ การใช้ชื่อเมืองหรือชื่อประเทศมาช่วย จะทำให้เราดูมีความเป็นมืออาชีพมากขึ้นค่ะ D Denmark ข้อต่อไป เพราะฉะนั้น pleased to meet you จะเป็นอะไรดีคะ
Pleased to meet you too.
Exactly, pleased to meet you too ยินดีที่ได้รู้จักเหมือนกัน อันนี้เป็นข้ออะไรคะ
จากนี้ไหมคะ
ข้ออะไรคะ
ข้อ F ค่ะ
F อะไรดีคะ F
อ่า
F ประเทศอะไรดี F
อ่า French.
F France ประเทศฝรั่งเศสนะคะ ดีมากค่ะ โอเค F โอเค Next one, how are you doing เป็นยังไงบ้างคะอ่ะ อีกเวอร์ชันหนึ่งของเป็นยังไงบ้างใช่ไหม คือ how are you doing จะเป็นยังไงดีคะ How are you doing?
I am doing good, thanks.
Very good เก่งมากถูกอีกแล้วเยี่ยมมาก
<laughs> เย้
ๆ เลยค่ะ How are you doing ก็คือ I'm doing good, thanks เป็น
ข้อ A
A โอเค
A
A A อะไรดี
America.
A America.
<laughs>
Very good. Next one, the very simple one. The very simple one is what's your name ก็คือคุณชื่ออะไรใช่ไหมคะ What's your name ก็ต้อง
My name is
Alice ใช่ไหมคะ
Alice.
Alice. The answer is C
C.
C C.
Canada.
Yeah, C, Canada.
<laughs> Canada.
And last one, where are you from? So there is one.
I'm from Texas.
I'm from Texas ก็คือ B อะไรดี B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 irmingham B Berlin ได้หมดอ่ะไม่เป็นไร อันนี้แล้วแต่เราเลยนะคะ โอเค we gonna move to the next exercise เมื่อกี้เป็นจับคู่แล้ว อันนี้เรามาเติมคำกันบ้างนะคะ Hi my อะไรดี Hi my
My name's
My name is เพราะสังเกตจากไหนคะ จากคำว่า
ชื่อค่ะ
ชื่อใช่ไหมคะ
Karen
Karen ชื่อแล้วก็ขึ้นต้นด้วยตัวใหญ่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
ก็เลยเป็น
ค่ะ
my name's ถูกต้องนะคะ
Names.
my name apostrophe s Karen โอเค Hello Karen อะไรต่อ Karen
Am
I'm David เพราะว่าอันนี้เป็นชื่ออีกแล้วก็แปลว่าเขากำลังแนะนำตัวเองนะคะ
I'm Dave.
ก็เลยต้องเป็น I'm David นะคะ
I'm Dave.
I'm David like this แล้วก็อย่าลืมนะคะ เวลาเขียนนะคะ I ที่แปลว่าฉันเนี่ย จะต้องเป็นตัวใหญ่เสมอนะคะ I จะต้องเป็นตัวใหญ่เสมอในภาษาที่เป็นทางการ คาเรนบอกว่า nice to meet you. Excuse me a moment. Hi Sarah, how have you been? คืออะไรคาเรนเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นกับคาเรน เกิดอะไรขึ้นกับคาเรนคะ
คาเรนเจอซาร่า
ใช่ คาเรนบอกว่า excuse me a moment สักครู่นะคะเดวิด Hi Sarah อ่ะพอให้ขึ้นมานี่คือรู้จักกันแล้วสนิทสนม Hi Sarah, how have you been? ไปไหนเป็นยังไงบ้าง
How have you been?
แบบว่านะคะกรีดกราดขึ้นมาอ่ะเป็นอย่างไรบ้างไม่ได้เจอกันนานอ่ะแล้วอะไรต่อ
ไม่เจอกันนาน
ซาร่าก็โผล่มาบอกว่า Hi Karen, I am อะไรดี I am อะไรดีคะ
Great.
Yes, I am great เพราะเขาถามว่าเมื่อกี้จะสังเกตว่าเขาถามว่า
Great.
how have you been เป็นอย่างไรบ้างใช่ไหมคะเราก็ต้องตอบว่าเราเป็นอย่างไรบ้างก็คือ I'm great เก่งมากค่ะยังไม่มีข้อผิดเลยอะปังมาก
I'm great. เอ้
โอเคค่ะ
ย
ยังไม่มีข้อผิดเลยนะคะ ก็คืออ่ะ great นะคะ อันนี้นะคะ I'm great. How about
You.
you? Very good. แล้วเธอล่ะใช่ไหมคะ แล้วเธอล่ะนะคะ คุยกันนะเลยจะต้องเป็น how about you? อ่ะคาเรนก็บอกว่า I'm good, thanks. Sarah อ่ะแล้วเราก็อย่าลืมใคร เราก็ห้ามทอดทิ้งเดวิดใช่ไหม เราก็ต้องหันมาแนะนำให้ทั้งสองคนเนี่ยรู้จักกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่ะเราจะบอกว่าอะไรคะ
This is
นี่คือเดวิดใช่ไหมคะ
David.
This is David ซึ่งตรงกับเรื่องที่เราเรียนการ introduce คนอื่นไปเมื่อกี้นี้นะคะ This is David โอเค This is David แล้วก็ยังไงต่อเดวิดก็เป็นคนมารยาทดีนะคะ ก็ต้องทักทายกับอะไรคะทักทาย
ซาร่า
Nice to meet you Sarah Sarah ก็ nice to meet you too อ่ะเป็นเพื่อนกันหมดแล้วเรียบร้อยนะคะ
To meet you too.
โอเคค่ะ ทีนี้เรามาดูอีก situation หนึ่งนะคะ ซึ่งจะเป็น at ABC Company ก็คือเป็นเรื่อง company ก็คือบริษัทนั่นเองอ่ะ
บริษัท
Ben, have you met Tom? คืออะไรคะ Have you met Tom?
เจอทอม
เจอทอมหรือยังใช่ไหมคะ
หรือยัง
Have you อ่ะอยากให้ทุกคนดูโครงสร้างดีๆนะคะ Have you ก็คือคุณเคยนะคะ Have you เช่น have you เราก็จะต้องตามด้วย met met เนี่ยก็เป็น verb ช่องที่ 3 นะคะ Have you met Tom? คุณเจอทอมแล้วยังนะคะ แต่ว่าถ้าเราถามว่าเออเราเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่า เราก็อาจจะพูดว่าอะไร เราเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่า เราก็อาจจะบอกว่า Have we met before?
Have we met before?
เดี๋ยวครูเขียนให้ดูนะว่าเขียนยังไงนะคะ
ได้ค่ะ
Have we Met before เราเคยเจอกันหรือเปล่านะคะ Have we met before แต่อันนี้ Mary บอกว่า Ben have you met Tom แปลว่าอะไรนะ
เจอทอมหรือยัง
หรือยัง เบนบอกว่า No I haven't ก็คือ
ยังไม่เจอ
How do you do Tom อุ้ยทักทายแบบ How do you do ตอบว่าอะไรดี ยังจำได้อยู่หรือเปล่า How do you do Tom ก็คือเป็นบริบทที่เป็นทางการใช่ไหมคะ เขาเพิ่งเคยเจอกัน แล้วนี่เป็นบริบทที่ทำงาน ก็เลยตอบว่าอะไรคะ
I'm good.
No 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 no
How do you do?
How do you do แล้วก็อะไรคะ
<laughs> Nice to meet you.
Exactly ใช่ค่ะ How do you do ก็สามารถตอบว่า How do you do กลับ แล้วก็อันนี้เขาก็บอกเลยว่ายินดีที่ได้รู้จักนะคะคุณทอมนะคะ Nice to meet you เคลียร์ไหมคะโอเคชัดเจนนะทีนี้เรามาดูข้อต่อไปกันเลยนะคะเป็นสตีเฟนกับเบนนะคะสตีเฟนถามว่า
เคลียร์ค่ะ
How's it going ประโยคนี้ How is going แปลว่าอะไรนะ เวลาที่เด็กๆเจอประโยค how is going นะคะ หลายๆ คนจะชอบแปลว่าอะไร how is going เออ
ไปไหน
ไปไหน เพราะว่ามันมีคำว่า going ที่เราติดกันว่าไปที่ไหนใช่ไหมคะ แต่ how is going จะแปลว่า how are you แบบเหมือนกันเลย how is going กับ
How are you?
how are you เหมือนกัน เพราะฉะนั้นได้ยิน how is going เมื่อไหร่ห้ามงงนะคะ โอเคไหม
โอเคค่ะ
อ่ะ how is going
Not bad.
Not bad ถูกต้องค่ะ ข้อนี้นะคะคำตอบก็คือข้อ A not bad นะคะ ถ้า I'm from Mexico ได้ไหมอ่ะไม่ได้เลย
ไม่ได้
อันนั้นต้องถามว่าอะไรคะ
เลย Where you come from?
Where
I
are you from นะคะ แต่เมื่อกี้คำมินพูดว่าอะไรนะ where
Come from.
เราต้องพูดว่าอะไร where ละ
Where you come from?
จำไว้นะคะ ถ้ามีคำว่า come ปุ๊บ เราจะพูดว่า where are you come from ไม่ได้ คำที่ถูกนะคะคือwhere
Do you
do you
Ah.
come from อันนี้นะคะ ก็เป็นคำที่ผิด top hit เหมือนกันนะคะ ก็คือถ้ามีคำเนี่ยนะคะ ซึ่งเป็นคำกริยาหรือเป็น verb เนี่ยนะคะ เราต้องเอา verb to do เข้ามาช่วยในการตั้งคำถาม โดยที่ you เนี่ยเราจะต้องใช้คำว่า do เข้ามาช่วย
อืม
Where do you come from นะคะ ไม่ใช่ where are you come from ผิดเด็ดมากเลย ถ้าเราจะใช้ are เราก็พูดแค่ว่า where are you from นะคะ
Where are you from?
ถ้าเราจะใช้ come เราก็ต้องเพิ่ม where do you come from
Where do you come from?
โอเคไหมคะ
Okay.
นะคะทีนี้เรามาดูข้อถัดไปกันเลยนะคะ อุ้ยกล่าวลาแล้วค่ะ มาธาบอกว่า I need to go. I need to go. ฉันต้องไปแล้วล่ะสแมนตาบอกว่าดีใจมากเลยหรือเปล่า My pleasure ถ้าตอบข้อ A นี่คือใจร้ายเลยนะคะ My pleasure โอ้ฉันดีใจมากที่เธอจะไป ไม่ได้นะคะ ผิดมารยาทอ่ะ ตอบอะไรคะ That's great.
<laughs> ดีมาก
That's great ก็ใจร้ายต้องหรือ ว่า
See you then.
See you then คืออะไรคะ
See you then.
See you then หนูคิดว่าแปลว่าอะไรคะ แปลว่า
ไว้เจอกันใน
ไว้เจอกันนะนะคะ See you then ไว้เจอกันนะนะคะเพราะฉะนั้นคำตอบก็จะเป็นข้อ B
B.
ข้อต่อไปยาวขึ้นละ ยาวขึ้นบ้าง เป็น William and Sharon are talking together. William บอกว่า It's going to rain. Let's meet again tomorrow. It's going to rain. Let's meet again tomorrow. แปลว่าอะไรคะ
วันนี้ฝนตกค่อยเจอกันวันพรุ่งนี้
ฝนจะตกแล้ว นะคะ keyword ก็คือ rain ใช่ไหมฝนจะตก
ใช่ค่ะ
meet again เจอกันใหม่ tomorrow วันพรุ่งนี้ ชารอนบอกว่า It's been nice talking to you โอ้วันนี้ดีใจมากเลยนะคะ ที่เราได้คุยกัน ชารอนเป็นคนน่ารักมากนะคะ แล้วก็จบด้วยคำว่าอะไรคะ
Bye for now.
ใช่เพราะว่าเขากล่าวลากันแล้ว ก็คือ bye for now ก็จะเป็น
Bye.
choice ที่ถูกต้องที่สุดนะคะอีกข้อหนึ่งนะคะ เรามาดูกันเลย Matthew and Natasha โอเค แล้วก็มีวิลเลียมด้วย 3 คนเลยเรามาดูกันนะคะ วิลเลียม I would like you to meet Natasha Miller นะคะ เราอยู่ในบริบทของบริษัทอยู่ใช่ไหมคะ คุณวิลเลียมคะ I would like you to meet Natasha Miller ก็คือการ
แนะนำนาตาชา
แนะนำใช่ไหมคะ I would like you to meet ฉันต้องการให้คุณรู้จักกับใครนะคะ สามารถนำรูปประโยคอันนี้ไปใช้ได้ด้วยนะคะ ก็คือ
I would like
อะไรคะ I like you to meet I ตรงนี้นะคะ เจ้า apostrophe d อันเนี้ยย่อมาจากคำว่า would. I would like you to meet Natasha Miller. นาตาชาบอกว่า Hello Mr. William, I'm very pleased to meet you. คือยังไงคะ นาตาชาบอกว่ายังไงคะ
ดีใจที่ได้เจอ
อ๋อดีใจที่ได้เจอกับนะคุณนะคะ คุณวิลเลียมคุณวิลเลียมก็แสดงความเป็นกันเองบอกว่าอะไรคะ Call me Will ใช่ไหมคะ
Call me Will.
Call me Will แล้วไงต่อดีคะ แล้วก็บอกว่า
Please.
<laughs> See you later ผมจะไปแล้ว
See.
มันก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ หรือว่า My name is Will เรียกผมว่าวิว ผมชื่อวิว ก็ดูแบบดูย้ำมากไป call me ก็ไม่ใช่นะคะ ควรจะเป็นอะไรคะ
พี่
ข้อ
ข้อสี่ค่ะ
C Canada ใช่ไหมคะ Pleased to meet you too ใช่ไหมคะ
C Canada.
ก็คือยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันนะคะวันนี้ก็หมดแบบฝึกหัดแล้วเป็นอย่างไรบ้าง เย้ <laughs> ดีใจใช่ไหมคะเดี๋ยวเราย้อนมาทบทวนกันนิดนึงนะคะ ว่าวันนี้เราเรียนอะไรกันไปบ้างนะคะ ก็คือ เวลาที่เราจะ
เจอเพื่อน
เจอเพื่อนพูดยังไงอะเดี๋ยวถ้าเราจะทักทายนอกจาก how are you ก่อนเราจะใช้คำว่าอะไรคะ How อะไร
How are things?
How are things How are things แล้วถ้าสมมติครูถามหนูว่า
How are things?
how are things หนูจะตอบว่าอะไรคะ
I'm good.
I'm good ดีมากเลย
<laughs>
แล้วเราก็เรียนถึงการแนะนำตัวนะคะ แล้วก็การกล่าวลาอะสมมุติตอนนี้เราจะกล่าวลากันแล้ว ควรจะพูดว่าอะไรดีคะ
See you later.
ก่อน see you later เราควรจะมีอะไรก่อนนะ บอกว่าวันนี้เราดีใจมากที่ได้คุยกันใช่ไหมคะ
ดีใจที่ได้คุย
จะพูดว่าอะไรดีคะ อะไรคะ It's been nice talking to you
It's been nice talking to you.
ใช่ไหมคะ It's been nice talking to you หรือ I really enjoy our conversation ต้องมีจบแบบนี้ก่อน โอเคไหม
โอเคค่ะ
แล้วก็ค่อยจบว่า see you bye อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อย่าลืมจำไปใช้ให้ถูกต้องนะคะ
<laughs> ได้
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้นะคะ การทักทายซึ่งเป็นด่านสำคัญมากในการสร้าง first impression หรือความประทับใจแรกนะคะ ในการพบกันนะคะ แล้วก็รูปประโยคอื่นๆนะคะ ทั้งการแนะนำแล้วก็การกล่าวลานะคะ ถ้าใครลืมอะไรตรงไหนนะคะ สามารถรับชมซ้ำได้นะคะ ที่ www.etvthai.tv นะคะ แล้ววันนี้ครูก็ขอบคุณน้องขมิ้นมากนะคะที่มาเป็นนักเรียนที่น่ารักมากให้ครูสนุกมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสวยงามมากนะคะ จากชานวิลล่าสแบงคอกค่ะ แล้วพบกันใหม่กับรายการ Let's Go English ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ